สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับผม KeandeeProgame โอเคครับ วันนี้นะเราอยู่กับเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า King Piece ของพี่เบคบอยนะครับผม แล้วคุณเห็นเงินผมไหมครับ 700,000 เบรี ผมจะเอาไปซื้อผลปีศาจนะครับทุกคน ผลปีศาจ ผลปีศาจ ผมอยากได้ผลปีศาจมานานแล้วนะฮะ เมื่อก่อนนะฮะ ตอนที่เก็บเงินยากๆนี่ผมหาผลปีศาจ ได้เงิน100,000นี่ยากมากนะทุกคน เราจะเอาผลอะไรดีครับ เราสามารถเอาผลฟีนิกซ์ก็ได้นะ แต่ฟีนิกซ์เราจะไม่ใช่สายโลเกียนะคะทุกคน ผลไอซ์ผลพาวพาว เอาผลไอซ์แล้วกันทุกคน ผมจะเอาผลไอซ์นะฮะทุกคน เพราะมันเป็นสายโลเกีย นกฟีนิกซ์ นี่นะทุกคน ทุกคนครับ เมื่อกี้คือเสียงเพลงเต็มๆ แต่ไม่เป็นไร ไอสปายคืออะไรอ่ะ ผมอยากเห็นว่าไอสปายคืออะไรนะครับทุกคน ครับมันตีผมโดนไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้ฆ่าได้ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ฟาร์มของผมแน่เลย ผมจำไม่ค่อยได้แล้วทุกคน ผมไม่ได้เล่นนาน นานแค่ไหนอะเหรอ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ประมาณ12 ล้านปีแล้วทุกคน เอ้า ผลน้ำแข็งลงน้ำไม่ได้ทุกคน บึ๊บ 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 เบะ ทุกคนครับ ลาก่อน เมื่อเราตายเสียงเพลงก็จะกลับมา เราก็ต้องรีบดับเสียงเพลงนะครับทุกคน เราจะไปหาที่ฟาร์มของเราในตอนนี้นะฮะ ตรงนี้ใช่หรือเปล่า เลเวล10ใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละเลเวล10มันคงตีเราไม่เข้านะครับ เจ้าอะ โอเค มันตีเราไม่เข้าจริงๆด้วย แต่ว่าก็จะตีตายนะ สวัสดีครับ ฟันด้วยดาบมันไม่ตายนะฮะ <laughs> ถ้า easy อย่างนี้เลยครับ ฟันครับ ถ้าคุณมีผลสายโลเกียก็ฟาร์มไม่ยากนะคะทุกคน นกเพลิง ไม่ มันคือนกน้ำแข็ง ซึ่งมันไม่โดน ฮี ฮะ ทอร์นาโด ผมอยากให้อัปเดตกระบองคุริมะเข้ามานะฮะ คุริมะนะครับทุกคน โอเคครับ เราก็เสร็จ quest แล้วนะ หนึ่ง quest นี่เราจะได้ stack ที่4เลยนะทุกคน 4 อัพดีวิวไป โอเค ตอนนี้เราก็อัพดีวิวเสร็จแล้วนะ ดูซิว่าเราจะสามารถใช้ท่าที่2ได้หรือยัง นี่มันบอกว่า15เนี่ย นี่มัน23แล้วทุกคน เกม ping หรือว่าเกม bug หรือว่าผมใช้ท่าไม่เป็น อะไรมันคืออะไรกันแน่ map นี้เลเวลตัน2,000 ซึ่งเยอะกว่าบล็อกพีชอีก บล็อกพีชผมเลเวลตันแล้วทุกคน หอยทากสื่อสาร กาละแมผมขอฟันแบบเชื่องช้าดีกว่า ขอรวบแล้วกัน เนี่ยผมแต่งตัวเป็นผู้ที่มีวิชาฮาคินะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่วิชา6รูปแบบไม่ใช่ฮาคิสิ นั่นแหละ ผมแต่งตัวเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษ พร้อมโจมตี สวัสดีครับ โอเค วันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ผมพูดเลยว่าเกมนี้เก็บตังค์ยากนะทุกคน ถ้าถามว่าผมได้เงินเยอะๆยังไงครับ ไปดูจากพี่เบคบอยเอาครับ โอเค วันนี้นะเราเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะเดี๋ยวตอน9โมงผมมีเรียนออนไลน์นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยนะ บาย